แกงไข่มดแดง ใส่เห็ดบด ไข่มดแดงนี่คือ ร้อยห้าสิบ เฉพาะเห็ดบดก็ประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบบาท หม้อนี่ประมาณสองร้อย ใส่ผักอีตู่ อันที่เรียบร้อย ตักกินข้าวได้เลย เฮ็ดงานเมื่อยอยากกินหยังซื้อไปโลด ตายไปบ่ได้กิน อยากกินหยังซื้อไปโลด ข้อยเป็นคนแนวนี้เด้ คันอยากกินหยังนี่ซื้อไปโลด เฮ็ดงานเมื่อย